สิ่งที่เป็นประโยชน์นะ สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่มนุษย์บนโลกเลย มนุษย์หรือชีวิตบนโลกอันแสวงหาความสุข ต้องเข้าถึงความรู้และความยอมรับตามความเป็นจริง ว่าในโลกนี้ จะพูดจากสภาพสังคมหรือประเทศชาติออกมาก่อน ในชีวิตทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น มีชีวิตที่ประกอบกิจการงานขยันขันแข็งเหน็ดเหนื่อย อย่างที่เขาแซวกันอาบเหงื่อต่างน้ำ แต่กลับยังยากจนอยู่มี ต้องมองตามความเป็นจริงถึงทุกคนอย่าเอาตนเองเป็นที่ตั้ง นะบางคนทำงานเหน็ดเหนื่อย ชนิดอาบเหงื่อต่างน้ำประสบความสำเร็จร่ำรวยมี ช่องว่างระหว่างความยากจนกับความร่ำรวยของกิจการงานทั้งสองลักษณะนี้มีมากบ้างน้อยบ้าง เรียกว่าตรงกลางของมัน ระหว่างความจนถึงที่สุดระหว่างคนทำงานเหน็ดเหนื่อยหาเช้ากินค่ำอาบเหงื่อต่างน้ำขยันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตตามที่เขาว่ากัน นะมีกินมีใช้บ้างไม่มีกินมีใช้บ้างยังจนอยู่บ้าง และ คนที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยขยันตัวเป็นเกลียวอาบเหงื่อต่างน้ำนะแล้วประสบความสำเร็จร่ำรวยมี ในโลกนี้ก็ยังมีกลุ่มชนหนึ่งทำงานเบาสบาย มีกินมีใช้ไม่ยากจน มี ประกอบกิจการงานเบาสบาย ไม่เหน็ดเหนื่อยมากร่ำรวยมหาศาลมี ต้องมองว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บังเกิดขึ้นซึ่งทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น การให้ทาน การทำบุญทำทานอนุเคราะห์ผู้ขอผู้ยากไร้ผู้เป็นทุกข์ ทำง่ายทำคล่องทำสะดวกด้วยความไม่ตระหนี่ถี่เหนียว ทำโดยความที่ว่าแบ่งปันทรัพย์อันเป็นสุขตนให้แก่เพื่อนร่วมโลก ที่เขาทุกข์ยากและจะมีความสุขแต่ทรัพย์ที่ตนแบ่ง และปัจจัยที่ตนแบ่งแก่เขา บุคคลกระทำเช่นนี้จนเต็มบริบูรณ์ด้วยใจที่เห็นแล้วว่าทรัพย์ไม่ใช่ของตนมีปัญญาญาณเห็นแล้วเราถือกำเนิดเกิดบนโลกใบนี้ แต่ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้าง เราไม่ได้เอาอะไรมา มาแค่ตัณหา ความทะยานอยาก แล้วมาเจริญอยู่ด้วยมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าที่ท่านสร้างโลก ยาวนานมาก่อนยุคสมัยแห่งองค์พระกกุสันโธอีกนับต้นโลกธาตุนี้และต้นโลกธาตุทั้งปวงที่เกิดขึ้นแต่ผู้ที่ผู้ศรัทธาเรียกว่าพระเจ้า นะพระเจ้าเป็นผู้สร้าง พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่า ทรัพย์ทั้งปวงหรืออาหารทั้งปวงสำเร็จขึ้นด้วยอำนาจแห่งพรหม พรหมผู้สร้างโลก ทางพราหมณ์กล่าวสรุปความว่าคำว่าพระเจ้าคือสรรพนามเรียก ด้วยศรัทธาอันสูงสุดของกลุ่มชนหนึ่งหนึ่งนั้น เรียกสรรพนามว่าพระเจ้าผู้สร้างโลก สัตว์โลกมาถือกำเนิดเกิดในโลกเจริญเติบโตขึ้นด้วยธาตุในดิน น้ำไฟลม นะสิ่งที่เป็นสุขปรารถนามากเก็บสะสมไว้คือธาตุทั้งหลายในโลกนี้อันบุคคลต้องการพึงพอใจ จึงเกิดการซื้อหาแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนและซื้อหากัน ผู้ที่มีมาก นะ ผู้ที่มีมากก็นำออกจำหน่าย บ้างให้บ้างเป็นทานบ้าง แลกเปลี่ยนกันบ้างสมัยก่อนไม่มีการขายจึงว่าจำหน่ายแล้วก็ไม่ค่อยถูกนัก นะเพื่อประโยชน์ของบุคคลร่วมกัน ต่อมาเกิดริษยาไอ้นั้นไม่ทำอะไรเลยทำไมคนนู้นก็เอาไปให้คนนี้เอาไปให้เฮ้ยไม่ให้กันเสียบ้างจิตเริ่มเคลื่อนออกจากทานคือการให้เพราะหลงผิดว่าของทั้งหลายทั้งปวงเป็นของตน นะ บ้างไม่ให้บ้างบ้างก็เอาไปแลกเป็นค่าจ้างแรงงานบ้าง อยากได้ของเขาแต่เขาไม่ให้และหรือไม่มีอะไรไปให้เขาก็อุทิศแรงกายแรงใจช่วยเหลือกิจการเขา เขาจึงให้ทรัพย์ที่ตนปรารถนาเป็นค่าแรงตอบแทน เหตุการณ์ทั้งปวงนี้ถ้าพิจารณาโดยละเอียดแล้วจะเห็นว่ามันจำลองกันมาเปลี่ยนรูปแบบ เป็นแรงงานค่าจ้างสินทรัพย์รางวัลทรัพย์สินเงินทองอันมนุษย์กำหนดขึ้น เป็นเครื่องอยู่ในโลก แต่สิ่งที่ควรคืออย่าให้ใจสูญสิ้นไปจากทานคือการให้ด้วยความว่ามาไอ้นั่น ขอทานทั้งชาติเลยหรือไงวะ นะพระโอ้โหไม่ทำมาหาแดกอะไรเลยหรือไงวะ ไอ้อุปนิสัยเหล่านี้แหละทรัพย์เสื่อมอันตรธานสิ้นเพราะมันไม่รู้ว่าพระภิกษุออกบวชตามธรรมวินัยแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างโลกสืบเนื่องกันมาทุกยุคทุกสมัย พูดถึงตรงนี้แล้วต้องขอโมโหใส่ แรงโมโหพยาบาทของสัตว์โลก ใส่กลับไปหาไอ้ตัวจังไร ที่แม่งบอกว่าจะบวชเป็นชีจะบิณฑบาตต้องไปขออนุญาตพวกมัน กูถามว่าพวกมึงสร้างโลกไว้หรือเปล่า ไอ้ความเลวระยำที่มึงแผ่ขยายในโลกเป็นหนทางแห่งความเสื่อมของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เป็นอย่างนี้ กล่าวไว้แต่เพียงนี้ไปพิจารณาเอาโดยรอบคอบจิตใจพวกเธอทั้งหลายเสื่อมสิ้นจากทานคือการให้ ด้วยข้อที่ว่า ฉันจะให้เธอต้องทำอย่างนั้นให้ฉันฉันจะให้เธอต้องทำอย่างนี้ให้ฉันหมายพระต้องทำประโยชน์ประเทศชาติสังคม บวชแล้วต้องทำประโยชน์พวกมึงนำพาผู้คนออกบวชศึกษาประพฤติปฏิบัติผิด จนจิตใจเคลื่อนจากทานคือการให้ ทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงจึงอันตรธานพวกเธอทั้งหลายจึงหาทรัพย์ได้ยาก พอหาทรัพย์ได้ยากเข้าความโลภก็กำเริบในใจ